โอเคสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ มาทำเป็นคลิปที่สองต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว นะครับแต่ก็สถานที่เราก็ยังอยู่ที่เดิมแต่รอบนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่เข้าคนเดียว เพราะผมจะพาตะบอลเข้าไปด้วย
โอ้โห
แล้ววันนั้นในรายการโดนอะไร
วันนั้นน่ะ ก็คือ ตอนแรกอะที่ผมเดินเข้าไปอะแล้วผมเห็นอะ
อ่า
มันเป็นคนเดินไปทางนี้
เดินเข้าไปในป่าตรงกุฏิเหรอ
เดินเข้าไปในป่าตรงผ่านกุฏิไปอะแล้วก็เดินไปข้างหลังอะที่ผมบอกว่าที่เขาแอบมองอยู่ตรงต้นไม้อะไม่
อ่า อ่า
คือทุกคนไม่เห็นนะแต่ผมเห็น
คือเห็นอยู่คนเดียวนะถ้าใครได้ดูไลฟ์สดในคืนนั้นนะทุกคนจะเห็นว่าตาบอลเห็นอยู่คนเดียวและเห็นหลายรอบมากแล้วก็พยายามจะเดินเข้าไปหาเดี๋ยววันนี้มันจะเป็นภาพบรรยากาศแค่ ตอนกลางวันเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูภายในกุฏิกันเนาะ
ไม่
ว่า ใน
จะเอ้ยนี่ไง
อ๋อกระรอกโถตกใจกระรอกกระรอกเออกระรอกนี่ไงตัวสีขาว
ผมบอกแล้วไง กระรอกเหรอ อ๋อกระรอกโหตกใจหมด
อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศ ด้านในของกุฏิที่เราสงสัยกันนะครับอันนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องจาก
ต่อจาก
คลิปที่แล้ว
รอบที่แล้ว
นะครับ
ไม่อันเนี้ย พูดจริงๆนะไม่ผมเห็นเขาเดินจริงนะพอเราเดินเลี้ยวไปตรงเนี้ยแล้วเขาก็เดินไปทางนู้น
ไหนได้ไหนลุงลองเรียนลำดับเหตุการณ์ดิตอนที่ลุงเห็นลักษณะที่ว่าเห็นระยะที่เห็นดีกว่าประมาณไหน
ก็คือระยะที่พอเราเลี้ยวมาเห็นกุฏิตรงนี้ใช่ป่ะแล้วพอเราเดินเลยเข้าไปอีกหน่อยอ่ะผมก็เห็นอ่ะเขาเดินเลยเข้าไปข้างในนู่นอ่ะ
ตรงนู้นเลยนะ
ใช่เดินเข้าไปตรงต้นไม้ข้างหลังที่ผมชี้ให้ดูอ่ะที่ผมจะเดินเข้าไปหา
อ่ะ โอเคถ้างั้นทุกคนนะเดี๋ยวเรา เดินตามรอยที่ลุงบอลบอกแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละ เข้ามาคนเดียวเนี่ยบอกก่อนนะเบอร์นะ
โอ้ ให้ผมเข้ามาคนเดียวผมก็ไม่เข้า
นี่นี่ตอนนี้มากันสองคนกับลุงบอล นะครับไม่มี ทีมงานไม่มีใครเลยอยู่ข้างนอกกันหมด
ไม่มีเลยมากันเพียวๆเลยเนี่ย
นะครับ
แล้วเราเปิดกันแบบเรียวๆเลยด้วยตอนเนี้ย
เลี้ยวเลยแหละ
มาอย่างเลียวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องน้ำก่อนไหมไปดูห้องน้ำก่อนไหมเพราะว่า
เออ เออเราไม่ได้เข้าไปเออไปดูกันนะ
ไอ้เชี่ยเนี่ยก๊อกนี่แหละไอ้ก๊อกนี่แหละที่
เออ นี่ไงเมื่อวานนี้ไง
เออ
เออที่เราเดินมาแล้วอยู่ๆมันก็เปิดอ่ะ
ไอ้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  ทุกคน ใช่ไหม
นี่แหละ
ทุกคนได้ดูในไลฟ์ไหมใครได้ดูในไลฟ์สดบ้างคือก๊อกน้ำแม่งเปิดเองเว้ย
แล้วก็คือเราเดินห่างมากเลยนะ
ห้างไปดูห้องน้ำก่อนลุง
โอ้โห
ลุงเอาไฟฉายมาไหม
ไม่ได้เอามาดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีอยู่
โอ้โหแค่ห้องน้ำก็น่ากลัวแล้ว
ว่าไงโอ้เชี่ย เป็นห้องน้ำสำหรับพระสงฆ์นะแต่เป็นห้องน้ำเก่า ต้องดูดีๆนะลุงนะ
โอ้ ย
โอ้
เนี่ยแค่ห้องน้ำก็หลอนแล้วเอ็ม
ห้องน้ำอาจารย์ พระลูกกำพระลูกกำคืออะไร
เหมือนเวลามาอยู่กรรมเหมือนอะไรประมาณนั้นละมั้ง
ใช่เหรอแต่ห้องดูห้องน้ำสภาพห้องน้ำยังใหม่อยู่เลยนะ
ใช่ อืมแต่ห้องน้ำใหม่
เหมือนเหมือนสร้างมาแล้วยังไม่มีการใช้งาน
เหมือน ถ้าในความเข้าใจของผมนะ คือพระลูกกรรมนี่เหมือนแบบเวลาเขามาอยู่ปริวาสอย่างเงี้ย
อ๋อปฏิบัติธรรม
ใช่
อ๋องั้นงั้นก็แสดงว่ากุฏิที่เราเห็นเนี่ยที่ล้างๆเนี่ยแสดงว่าน่าจะเป็นแบบพระที่เขาใช้มาปฏิบัติธรรม
ใช่
แล้วก็มาใช้ห้องน้ำตรงนี้
ประมาณนั้น
นะ มั้งนะ เพราะว่าเห็นเป็นป้ายเขียนอย่างนี้เลย แล้วประตูโห แต่ว่าเหมือนห้องน้ำยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะ
อืม
หรือว่าใช้งานไปได้แค่ไม่กี่ครั้งแล้วก็ปิดตัวลง
เนี่ย
เพราะเห็นประตูแล้วยังใหม่เลยอะ
เนี่ย
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
น่ากลัวดิ
อุ้ยอุ้ย
เสียงรถ
อะไรวะ
เหมือน
คนลุก
ดูดิเหี้ยอะไรวะ
ดังเป๊ะเลยครับทุกคนมันมีเสียง เหมือนคนเหยียบหลังคาดังเป๊ะเลยอ่ะ
เออ
ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง
ภาวนาขอให้ไม่มีแล้วกันแต่เหยียบดังเป้งเลยเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะลองลองเปิด ลอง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 เปิดทุกห้องก็ดีนะ เผื่อ มีอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไม่ล็อกเหรอ
ล็อก
อืม ลุงลอง <laughs> ลองชะเง้อดูดิ ระวังนะดูดูดูดีนะ
เหี้ยถ้าเชงเง้อไปแล้ว เหี้ยจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
ไม่ลอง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 ชะเง้อดูก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไอ้นี่ฮะ
ลองดูดิมีอะไรปะวะ
มีไหม อ๋อไม่มีไม่มีอะไร
เขาน่าจะล็อกไว้แหละ
เออเขาน่าจะล็อกไว้แหละไม่มีอะไร เดี๋ยวห้องไหนที่เปิดไม่ได้เราก็ยื่นกล้องไปแล้วกัน
หรือหรือว่ายังไม่ถึงเวลาออกของเขาอะ
ใครจะมาออกอ่ะ อุ้ยแต่ห้องน้ำใหม่มาก
ไม่แต่เมื่อกี้ไอเสียงที่ดังอะคือใกล้ห้องน้ำนี้มากเลยนะ
แต่เมื่อกี้ส่องกล้องดูแล้วนะ
เออไม่มีหรอก
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมส่องกล้องดูแล้วนะห้องล็อกก็จริงแต่ว่าไม่มีไม่มีอะไรนะ มีแต่ความว่างเปล่า
เขาน่าจะลืมล็อกไว้แหละ
หมาเริ่มหอนแล้วยัง
หมาหอนอีกแล้ว
พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยหมาเริ่มหอนแล้ว
ทำไมขยันหอนกันจัง
ไป โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่กุฏิกันดีกว่า
ไปดูต่อ
ไป เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่าเหตุการณ์กลางคืนมันเป็นอย่างไรก็ไปดูในแอปฟ้าได้เลย
รอดูคืนนี้
อันนี้คือเป็นป่าที่เขาบอกว่าเป็นป่าตะเคียนทั้งหมดเลยนะ ท่านผู้ชม ป่าตะเคียนนี่ขึ้นชื่อว่าป่าตะเคียนนี่น่ากลัวนะ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงอะ
ใช่ไหม
น่ากลัวเลยแหละ
ป่าตะเคียนนี่เอาเรื่องเลยนะทุกคนนะ เออเนี่ย
เนี่ยเนี่ยตั้งแต่จุดนี้เลย
อ่ะยังไงจุดนี้คือยังไง
พอเราเดินเราเดินพอที่เราเดินกันเข้ามาสามคนอ่ะ
อ่ะ
เนี่ยผมก็มองตรงไปตรงนี้ใช่ป่ะแล้ว
ตรงนู้นนะ
แล้วเขาก็เดินไปตอนแรกเขาอยู่หลังต้นไม้ที่มีมีจีวรผูกแล้วเขาก็โผล่หน้ามาอย่างนี้
มีบวช เป็นลักษณะเป็นแบบไหน
เหมือน
ที่เห็นอะ
ที่เห็นอ่ะคือเขาใส่ชุดสีขาว
อ่า
ผมยาว
แต่ทีมงานไม่เห็น แต่ลุง
ที่เขา
ลุงบอลเห็นคนเดียว
เออเขาเขาใส่ชุดสีขาวผมยาวเหมือนชุดโบราณอ่ะ
อ่า อ่า
เนี่ยโผล่มาจากตรงต้นนี้ก่อน
เอาไปดูกันไปดูใกล้ๆกัน ทุกคนนะเมื่อคืนนั้นนะครับทีมงานเรา ไม่ได้เห็นอะไรเลยนะ แต่ลุงบอลเห็นอยู่คนเดียวแล้วก็พยายามช่วยกันกันแกไม่ให้แกวิ่งออกไปเพราะว่าผมกลัวว่าถ้าเกิดวิ่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็น เหตุการณ์ที่ ลำบากกว่านี้ นะครับ โอ้โหดูก็ดูดิดูป่าตะเคียนดิทุกคน คือมันเป็นดงตะเคียนทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ขนลุกว่ะ
โอ้ไม่แปลก แล้วดูดิ อันนี้ต้นนี้น่าจะแบบบวชมานานแล้วนะทุกคน
อันนี้เหมือนประมาณว่าบวชต้นไม้อะ
ไหน ไหนที่ลุงเห็นต้นคือต้นนี้ใช่ไหม
ต้นนี้ เนี่ยที่ผมเห็นอะคือต้นนี้
คือเขาชะเง้อออกมาหรือว่าเขามายืนข้างๆ
นะลุงหยุดเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
อ่าอ่าลุงลองทำให้ดูดิ
ที่ผมเดินมาเนี่ยแล้วเขาอยู่อย่างเงี้ย เขาอยู่ประมาณนี้แล้วเขาก็โผล่มา
เป็นชุดขาว เหรอ
ใช่
อ๋อลุงเลยเห็นลุงเลยเห็นมองจากระยะนี้
ผมก็เลยเห็นไงผมมองมาจากตรงนู้นอ่ะ
อ่า
ก็คือตรงนี้
เชี่ย
อุ้ย
นี่ไงยุงใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรไม่มีอะไร น่าจะมีอะไรหล่นลงมา
เนี่ยแล้วพอจากต้นนี้ใช่ป่ะ
อ่า
ผมก็ไปเห็นคือต้นนู้น สุดท้าย
ต้นนู้นนะ
ต้นเนี้ย
ป่ะป่ะเดี๋ยวเรามาดูดิทุกคนเพราะว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นถ้าใครได้ดูในไลฟ์นะจะเห็นเลยว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่พวกเราไม่เห็นแต่ลุงบอลพยายามเดินเข้าหาสิ่งที่เห็น โอ้แต่ก็น่ากลัวนะเนี่ย อ๋อคือเห็นต้นนี้
เนี่ยต้นสุดท้ายคือต้นนี้
เฮ้ย นี่ต้นอะไรอะ ลุง
ฮะ
ต้นอะไรอะต้นโพป่ะ
ต้นโพดิ
เฮ้ย
อันนี้คือต้นโพ
อันนี้ต้นโพนะ ใช่ไหม
ใช่
แล้วต้นนี้อะ
เหมือนกัน
เชี่ยลุงต้นโพหมดเลยชิบหาย ทุกคนนี่ก็ต้นโพ
เนี่ย
อันนี้ก็ต้นโพ
ทั้งหมดเลย
อันนี้ก็ต้นโพ นู่นก็ต้นโพ วู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
โหไม่แปลก
คือ ต้นสุดท้ายเนี่ยคือคือต้นนี้
คือที่เห็นเขาเขามายืนมองอะนะ
ใช่แล้วเขายืนอยู่ตรงนี้ เขายืนอยู่ข้างๆต้นไม้เนี่ย
อ่า อ่ะ
นั่นแหละ
โอเค ก็เป็น
อันเนี้ยเหมือน
เอ่อมันจะเป็น เป็นลักษณะเหมือนต้นไม้ที่ เราต้องพูดว่าไงดีวะ เราต้องพูดว่ามันเป็นต้นที่แบบ เราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าที่เราเห็นก็จะมี
เราไม่รู้
มีต้นไม้ที่บวช อุ้ย เครื่องปั๊มน้ำ
เนี่ย สะดุ้ง อันเนี้ยคือเขาตามเออเหมือนคนต่างจังหวัดอะเขาบวชต้นไม้อะ
อ่ะเพื่ออะไร ลุงพอจะรู้ไหม
เหมือนแบบ ประมาณว่า ไอการบวชต้นไม้เนี่ยเหมือนแบบรักษาต้นไม้อันเนี้ยคือดูต้นเขาสูงมากเลยนะ
อืม
และส่วนมากที่เขาบวชต้นบวชต้นไม้พวกเนี้ย คือต้นไม้พวกเนี้ยจะมีเทพหรือมีอะไรอยู่เขาถึงเอามาบวชเขาเรียกเป็นการบวชต้นไม้อะ
อ๋อ อ่ะ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราเดินกลับไป
น่ากลัวที่
ที่กุฏิที่เราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้เนาะ ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ พวกผมได้ทำลงเอาไว้ เพราะว่า ช่วงเนี้ยจะลงเป็นคลิปเน้นสำรวจก่อนนะครับ ส่วนคลิปรายการผีเนี่ย สามารถดูได้ทางบ้านฟ้าแล้วกันเนาะ
ลุงก็ดูดูต้นนี้ดูอ่ะต้นนี้ดิ
อะไร ลุง
อันเนี้ยจอมปลวกเห็นไหม
อ๋อเออ นี่จอมปลวก
และ จอมปลวกขึ้นบนต้นไม้ต้นนี้ด้วย ตรงโคนอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เออว่ะ
เนี่ย
ไปไป อันนี้เราเดินกันแบบเรียวๆเลยนะ เพราะว่าเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับนะ ใครที่ได้ติดตามคลิปที่แล้วก็จะ รับรู้ได้นะครับ ว่าเหตุการณ์เป็นอะไรยังไง เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูที่กุฏินี้ในเวลากลางวันแล้วกันเนาะ แต่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งอะทำไมถึงมีจีวรมาตากไว้
อืม
เออ เราแปลกใจแค่นั้น
แปลก ทั้งที่ตรงเนี้ยไม่มีพระอยู่
คือถ้าเป็นจี ไม่มีแน่นอน ถ้าเป็นจีวรที่ใช้งานเนี่ยป่านนี้เขาต้องเขาต้องเก็บนะ
เก็บ
แต่อันเนี้ยเหมือนไม่เก็บ นะครับ เหมือนไม่เก็บ แล้วก็ยังมีการตากเอาไว้แบบนี้ นะครับ ลองขึ้นไหม
ขึ้นมาล่ะขึ้นก็ได้มั้ง
ขึ้นดิ ลองค่อยๆขึ้นนะ หูดูห้องน้ำดิ ค่อยๆนะ ไม่หักนะ
ไม่หักไม่หัก
ทุกคน เป็นกุฏิที่เก่ามาก อื้อหือ เก้าอี้ตัวนี้
เนี่ยเก้าอี้ตัวนี้แหละ
อืม เก้าอี้นี้มีเรื่องเล่า
ไม่แล้วเมื่อวานที่เราที่เราเดินกันมาเมื่อคืนแหละ ที่ว่าเราเข้ามากุฏิเนี่ยแล้วก็เป็นเสียงเดินเหมือนเดินตามอ่ะ
อ่า
นี่แหละ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ขณะที่เรามาถ่ายทำรายการเนี่ย ประมาณหกโมงกว่าแล้วนะ ยุงลาย <laughs> ยุงลายเยอะมาก
ยุงลายเยอะจริง
ต้องระวังครับผม เป็นกุฏิที่ โอ้โห ชัวร์นะไม่หักนะ
ไม่หักไม่หัก
แสดงว่าเมื่อก่อนนี่ก็คือมีไฟฟ้าเนาะ
มีน่าจะมีไฟฟ้าแหละ
มีดิเพราะว่าผมเห็นมีปลั๊กไฟแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อารมณ์เหมือนที่เก็บของ
ใช่
สามารถปิดเปิดได้แต่ตอนนี้คือพังไปแล้ว แล้วก็จะมีจีวรเก่าอะไร
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
อันนี้อาจจะเป็นวางเหมือนแบบเอาไว้วาง
พระเหรอ
พระ เวลาเนี่ยอันเนี้ยเหมือนวางพระอะเวลาเอาไว้สวดมนต์อะไรประมาณเนี้ย
อือหือดูดิโออิชินี่ยังไม่ได้แกะเลยมั้งอ่ะ
ยังไม่ได้เปิดเลย
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน่อย
จะบอกเลยนะน่ากลัวจริง
ชิน่ากลัวจริงทุกคน เป็นกุฏิไม้เก่าๆที่ ที่อารมณ์เหมือนในหนังอะ
อืม
เป็นกุฏิเก่าๆกุฏิแบบร้างเก่าๆซึ่ง ผมเชื่อได้เลยว่า ถ้าพวกเราแบบมานอนในเนี้ยนะ คนเดียวนะไม่รอด
ผมว่าไม่น่ารอดอะ
นะ
ต่อให้คนแข็งแค่ไหนก็เหอะ
ก็ไม่รอดใช่ไหม
ไม่น่า
ป่ะป่ะทุกคน อันนี้คือจะเป็นภายในกุฏิที่เราขึ้นได้นะส่วนกุฏิอีกหลังนึงมันไม่มีทางขึ้น
เอออ๋อหลังนู้นไม่มีทางขึ้นเหรอ
ใช่ไม่มีทางขึ้นครับ ตรงนั้นมันไม่มีบันไดขึ้น
อืม
อุ้ยเราดูบรรยากาศครับทุกคน
บรรยากาศ นี่ขนาดแค่ประมาณหกโมงกว่าๆใช่
เฮ้ยแต่อันนี้อันนี้เราก็ยังไม่ได้ขึ้นนะ เป็นสามชั้นเลยนะ
เอออันนี้เรายังไม่ขึ้น
ลองไปดูไหม
เออลองไปดูป่ะเราก็เอออยากรู้เหมือนกันคืออะไร
อ่ะอันอันนู้นอันนู้นขึ้นไม่ได้แล้วนะแล้วหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยย้อนกลับไป
เอออยากรู้อันนี้คืออะไรวะ
กลางวันอ่ะยังพอเดินเข้าไปดูได้แต่กลางคืนมาดิ
เออ เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยดูอันนี้ก่อนอันนี้อะไรอะ
เฮ้ยลุงเฮีย
ฮะ
ลุงลุง
อะไรวะ
ลุงดู ลุงเปิดผ้าม่านดูดิเปิดจีวรฝั่งขวามือดูดิ ลุงแหวกแหวกแหวกขวามือดิแล้วลุงจะเห็น
อะไรวะ
วิเชี่ย
เฮีย เอ็ม ไอ้สัตว์
ขนลุกเลย
คนเฮียผมก็ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
เชี่ยมาไอ้เชี่ยแล้ว
อะไรอ่ะ
แล้วคืนนั้น ลุง ลุงลองเดินเข้าไปดูได้ไหม
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
แล้ว แล้วเมื่อคืนเราเดิน
หรือว่า
กูว่าแล้วเสียงใครเดินตาม
นี่ไง คุณแม่
เออเออไม่ต้องอ่านชื่อ
โอ้ยเอ็ม
โหเฮียลุง
ผมว่าเอาแล้วไง
เดี๋ยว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 จะถอยก่อนแป๊บนึงไม่ใช่แล้วอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ถอยเหอะโอ้โห
ลุงดูดิ
อันนี้ก็มี
เฮียอะไรเนี่ยลุงห้องอะไรวะ
อันเนี้ย
ทุกคน
อันนี้ไม่รู้เลย
จุด จุดตกสำรวจ
นี่
ไม่รู้เลยเพิ่งเห็นเนี่ย
โอ้โห และอันนี้มีรูปด้วยอ่ะ
ลุงลุงลองลองชะเง้อไปดูดิ คืออะไรวะ กูว่าแล้วไม่แปลก
เหมือนแบบ โอ้โหชัดเลย ห้องนี้ก็พอกันเลย
ทุกคนครับ คือ กุฏิหลังเนี้ยมีการฝังอัฐิ
นี่ไง
มีการฝังอัฐิไว้ใน
อันนี้อันนี้
ไว้ในนี้นะ แล้วเมื่อคืนที่เราเดินผ่านละที่เราไลฟ์กันน่ะ เราได้ยินเสียงลักษณะเหมือนคนเดินตามเราไม่รู้เรื่องเลยเพิ่งจะมาเห็นเนี่ยเพิ่งจะเห็นจริงๆตกใจเลย
ที่มันเสียง ไม่รู้ เออ
ไม่แปลก
ไม่แปลกแล้วแหละที่เราได้ยินเสียงคนเดินตามอ่ะ
ไม่แปลกที่เขาจะ แล้วไม่แปลกที่เขาจะตากผ้าไว้อย่างนี้
เดี๋ยวก่อนนะเอ็ม
ลุงอ่ะคือ
ขอแป๊บนึงนะ
เราลองลองดูดิ
โอ้โหชัดเลย
ชัดไหม
ที่ใส่ชุดสีขาว
โอ้โหลุงเอ้ย
ที่ผมเห็น
ลุงถอยก่อนดีกว่า ทุกคน
นี่ไง
นี่ลุงลุงลงลุงลงหน้าต่างดิอันนี้คือห้องอะไรอ่ะเป็นกุฏิหรือเป็นอะไร
น่าจะเป็นกุฏิเหมือนกัน เหมือนแบบอยู่ข้างล่างและข้างบนอย่างเงี้ย
โอ้ทุกคนหลอนเลย
เนี่ยอันนี้เป็นกุฏินี่ เหมือนแบบอยู่ข้างล่างและข้างบนอ่ะ
ทุกคนดูดิ
จะกินแหละ
เป็นกลิ่นอับนะทุกคน
โอ้
โอ้ย
ลองไปดูอันนี้ไหม
ไปดูกุฏินี้ก่อนไหมไป ทุกคนครับผมบอกก่อนนะว่าผมกับลุงบอลโคตรเซอร์
อุ๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมกับตะบอลโคตรเซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์มาก
เพราะไม่รู้อุ้ย
เฮ้ยเอ็มเสียงมาจากข้างบนนะ ข้างบน เซอร์ไพรส์เลยแหละ
นี่ทีมงานยังไม่มีใครรู้นะ
ไม่รู้
โอ้ยลุง
อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบห้องเก็บของ
ใช่เหรอ
คิดว่านะ โอ้โหมดแดง
โอ้ยมดแดงอะไรอ่ะระวังระวังระวัง มีสามชั้นนะทุกคนฮะกุฏิ กุฏินี้มีทั้งหมดสามชั้น
ไฟฉายก็ไม่ได้เอาโอ้โหเฮียมดแดงเต็มเลย เข้าไปดูกันดิ
ลองดูดิ
คืออะไรวะ
ลุงระวังนะ เมื่อกี้ผมเห็นเลย
แต่เขาไม่มีทางขึ้น
ก็น่าจะเป็นกุฏิเพราะว่าอันนั้นอ่ะเป็นหิ้งพระเห็นไหม
อืม คิดว่าเออน่าจะเป็นกุฏิเหมือนกัน
อ่ะอันนู้นอันนู้นคือหิ้งพระอันนี้กุฏิเป็นเป็นห้องหนึ่งชั้นหนึ่ง
อันนี้ก็อาจจะเป็นชั้นสอง
ชั้นหนึ่ง ใช่แล้วอันนี้เป็นชั้นสอง
ชั้นสาม
แล้วตรงเนี้ยคือห้องน้ำ
อ๋อนี่ไงขึ้นนี่
ใช่อันนั้นคือชั้นสอง เราเราไม่ต้องขึ้นดีกว่าไหม
ผมว่าไม่ขึ้นดีกว่า
เออเราไม่ต้องขึ้นดีกว่าเราเราออกไปข้างนอกดีกว่า
ออกทางนี้เถอะ
ทุกคน
สรุปอันนี้เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์จริง
สรุปแล้ว ชุดขาวที่ผมเห็นอะคือน่าจะอันนี้แหละ
ใช่ไหม แล้วเสียงที่เสียงที่เดินตามขึ้นไปบนบ้านอ่ะ
ก็นี่ไง อันนี้ไม่รู้มาก่อนเลย
โอเค โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปวันนี้นะครับนะก็ เป็นประมาณนี้เนาะผมว่าเพื่อนๆน่าจะได้เห็นบรรยากาศกลางวันที่
โอ้
น่าจะขนลุกเหมือนกันผมเองก็รู้สึกขนลุกนะ
ขนลุกดี
ตอนนี้ที่เราถ่ายเนี่ยเป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าๆคือตะวันจะตกดินแล้วแหละยุงลายเริ่มเยอะ
หกโมง
ผมว่าเพื่อนๆนะครับ คงรู้สึกเหมือนกับที่ผมรู้สึกและที่สำคัญโคตรเซอร์ไพรส์เลยคือเราแม่งไม่รู้เลยว่า
ไม่รู้เลย
บ้านหลังนั้นน่ะมีกระดูกอัฐิ
ใช่
ถึงกับถึงสองคนนะ
สองคน
สองคนน่าจะเป็นตากับยายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะอีกอีกอันนึงไม่มีรูป
อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นตาอันนั้นน่าเป็นยาย
แล้วที่ลุงบอลเห็นในไลฟ์ในรายการก็คือเป็นชุดขาว
ก็นี่ไง ก็น่าจะเป็นคุณยายนี่แหละ
เชี่ย โอเคท่านผู้ชม
เอาแล้ว
คลิปนี้
โอ้โหทีนี้รู้แล้วล่ะยิ่ง
คลิปนี้เป็น
ระแวงแล้วตอนเนี้ย
คลิปนี้เป็นบรรยากาศแค่สั้นๆของพวกเรานะครับนะสำหรับสถานที่อย่างนี้ที่เรามากันในวันที่สองนะครับคลิปหน้า
จะไปที่ไหน
พวกเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามเพราะว่าช่วงนี้เรายังอยู่เพชรบูรณ์
รอติดตาม ใช่
ผมคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะได้ดูหรือว่าอยากจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเลย
ก็ คุณจะได้เห็นแบบหลายๆที่เลยแหละก็ฝากกด
เออ
ซับสไครบ์ กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับผม
อ่า ครับผมนะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา
วันนี้ ขอตัวไปก่อนดีกว่า
ขอตัวลาก่อน เราเจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย